พี่น้องคะ เก็บเห็ดเผาะจ้า พี่น้องคะ เก็บเห็ดเผาะ แต่ว่าคนหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย ไผสิมาหาเห็ดเผาะค่ะ มาหาได้แต่เห็ดจะมีไหมนี่ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง พี่กัน นี่ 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 โอ้ พี่น้องคะ คนจะมาน้อยๆ นี่ เก็บ
แม่นเขามาหาแล้วเขาขู่หูลูก
โอ้ย ได้รักษา
มาขูดของคอยเด้อ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ที่ส่วนบุคคลเด้อ เออ ก็บอกเขา เขาก็บอกเขาดอก
มันแดดมันก็ออก
แบบตัวน้อยเฮาบ่ได้เอานะ ฝนมันอยู่ในที่เฮาเด้ซะ เฮาบ่ได้สะมันเด้ พี่น้องเอ้ย อันนี้
หงได้ก็หงได้กินอันนี้ล่ะสู
เออ ตั้งแต่สิเอ็ดโฮ เอ็ดศูนย์ เอ็ดหยังเนาะ
ปีหน้าก็สิออก
มาเอ็ดซอยให้ตุนเด้อฝน ให้ตุนสิอ้อมโลดที่เฮาทั้งหมดหาเลยปีหน้านี่
ไม้เสริม เสริมของผู้ลืมนะ
แล้วก็เซอร์โลดบาดนี้
เสริมจะสี่อันนะ เสริมของผู้ลืมขึ้นเออสี่
แม่น
เอา
หาเห็ดเผาะจ้า พี่น้องค่ะ หาเห็ดเผาะ หาเห็ดเผาะ
ไปเบิ่งตรงทางว่า
นี่ป้าจัน ป้าจัน นี่เห็ดเผาะธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มาแม่ป้าจันนี่
เดี๋ยว มันกรุงหาเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่
แต่ละมองหัน
ถ้าไม่ห่วงไว้ก็ไม่ได้กินพี่น้องเอ้ย ป่าหมดนะคะ อันนี้พอ อันนี้เป็นที่ส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้ให้ไผเข้านะคะ ก็เลยพอได้กินพี่น้องเอ้ยนะคะ ป่ามันหมดพี่น้องไปเบิ่งแน่ โอ้ยนะคะ พากันตัดไม้ทำลายป่า ป่าหมด มองหาเห็ดกะบ่มีบาดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่สำคัญนะ คนหาเห็ดเพิ่นก็สะ สะ สะ จะได้พี่น้อง สะจนไฮ่น้อยมันหมดพุ้นล่ะ
ได้ไม่ได้
เออ อันนี้เป็นที่ส่วนบุคคลพี่น้องคะ บ่ได้ให้ผู้ใดเข้า เป็นที่ส่วนตัวนะคะ ทำรั้ว ทำรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยพี่น้องค่ะ ก็เลยพอได้เก็บกินพี่น้องเลย พอเก็บแล้ว เพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ พอได้หา คันซั้นก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ป่ามันหมด อนาคตทางหน้าแห้งเต็กล่ะพี่น้อง ป่ามันหมดแล้วค่ะ อันนี้หาเห็ดเผาะหา
มันกรุงหาอีหลีนะ
เอ้า แม่นหั่นแหละ ตับนับวันแหละ ต่อไปนะ ประจันป่ามันหมด ใครจะให้ใครเข้าป่าเขา ไม่มีแหละ ถ้าไม่รักษาเอาป่าใครป่าเรา ผู้ใดเบิกป่าเบิดแล้วก็บ่ได้มองหากินพี่น้องเอ้ย ต่อไปอนาคตทางหน้า เพราะว่าคนมันหลายก็บ่ติเขาห่วงเด้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ไผที่มันนะคะ อันนี้หาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ หา บ่อย บ่ให้หาแล้วเนาะ ไม่ให้หาเลยเลยเนาะ ที่ส่วนบุคคล ผู้ใดสิให้หา คันนั้นเขาอยากให้คนหาปานนั้น เขาก็บ่เอ็ดฮั้วตัวเบาแท้
บ่ได้เกรงใจจักเม็ด
โอ้ย พี่น้อง โอ้โห นี่ ที่ของเฮา เฮากะเอาแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องค่ะ นี่ นี่ นี่
เจ้าของนาก็ทำใจยากเลย เบิ่งแล้วไปตุ้มทางหน้าคนบ่ได้ลอยเข้าบ่อนขอไก่โห
ถ้าตูโลรักษาคนได้เดี๋ยวนี้ตู
เจ้าเก็บอยู่ได้ปูน
เออ กะยาคันอยู่
คะแนนจะเข้ามาเดินห้าง
โอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่นี่ นี่ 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 ขาวอักลาก
จันเก็บรอบบ่าย
นี่ขาวอักลาก
มันเยอะฮะตุ้ม
เพราะว่าจง
รอบบ่ายให้จันเก็บ
นี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้อันปีนตัวน้อยมันนะตุ้ม นี่ นี่พี่น้องค่ะ
โอ้ย ค่อยไปนั่งคู่ที่จานว่านตายพอดี
โอ้ย เขาขูดอีหลีเด้อตุ้มเอ้ย พี่น้องค่ะ อันนี้เบอร์แปลกๆ เฮาฮอดบ่หลับอยู่นี่ <laughs> ขี้คร้านเว้า
เอ้ย อยู่ในป่าเห็ดจิ้งหรีดยังมีโคให้กินอยู่ ขายหมดแล้ว
ไว้กินมื้อใหม่บอกมัน
มื้อแลง โอ้ย เอ้ย เขาขูดจนมุ่นหมดแหละ การนั่นแหละ เพิ่นยังไม่เยอะเข้ามา โอ้ย สองหมู่แล้วมื้อนี้หาตู้ห้ามอยู่ แต่ทีนี้เด้อเขาเข้า โอ้ย เด้อ อันป่าเอายกด้วยหลังเพิ่นนี่แหละ บ่ ตอนแลงได้กิน ได้กิน อันแมงหาได้กิน เออ
เก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ด
มีแต่อึดแต่คน มีแต่อึดแต่คน
เก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ด
เออ อันนี้ก็บ่ได้ได้แหละค่ะ เลาะ เลาะไปเพื่อมันเป็น บ่แม่นเพื่ออันที่หานี่บ่ ที่หาย่างเลาะนี่ค่ะ เลาะห้ามมีคนเข้า มันเข้าอื่นเข้ามา เออ เอาไปแล้วเขาเห็นเขาขูดข้างกูเลย เขาก็จุ่ม